สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ จากพระวจนะของพระเจ้าใน สอง เปโตรบทที่หนึ่ง ข้อ สามถึงสิบเอ็ด นะคะ เรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันค่ะ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้ประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่เรา ที่จะดำเนินชีวิตในทางพระเจ้า ผ่านทางการรู้จักพระองค์ผู้ทรงเรียกเราด้วยพระเกียรติสิริ และคุณความดีของพระองค์เอง โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์ได้ประทานพระสัญญาอันยิ่งใหญ่และล้ำค่าของพระองค์แก่เราเพื่อว่าโดยทางพระสัญญาเหล่านี้ พวกท่านจะได้มีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า และพ้นจากความเสื่อมทรามในโลกซึ่งเกิดจากตัณหาชั่ว ด้วยเหตุนี้ท่านจงพยายามทุกวิถีทาง ที่จะเพิ่มความดีเข้ากับความเชื่อ เพิ่มความรู้เข้ากับความดี เพิ่มการบังคับตนเข้ากับความรู้ เพิ่มความอดทนบากบั่นเข้ากับการบังคับตน เพิ่มการดำเนินชีวิตในทางพระเจ้าเข้ากับความอดทนบากบั่นเพิ่มความรักฉันพี่น้องเข้ากับการดำเนินในทางพระเจ้า และเพิ่มความรักเข้ากับความรักฉันพี่น้อง เพราะถ้าท่านมีคุณสมบัติเหล่านี้มากยิ่งยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ท่านมีประสิทธิภาพและเกิดผลในการรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา แต่ถ้าผู้ใดขาดคุณสมบัติเหล่านี้ก็ตาบอดตาสั้น และลืมว่าตนได้รับการทรงชำระจากบาปในอดีตแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าจงขวนขวายให้มากยิ่งขึ้นที่จะประพฤติตนในทางซึ่งแสดงว่าพระเจ้าทรงเรียกและทรงเลือกท่านอย่างแน่นอน เพราะถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่มีวันล้มลง และท่านจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นสู่อาณาจักรนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา จากพระคัมภีร์นะคะในสองเปโตรได้อาจารย์เปโตรได้เขียนขึ้นเพื่อหนุนใจผู้เชื่อให้ภาคเพียรในการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าให้ยึดมั่นในการเดินติดตามพระเจ้ารวมถึงให้ปฏิเสธนะคะกิจการงานของผู้เผยพระวจนะเท็จรวมถึงครูสอนเท็จที่เกิดขึ้นท่ามกลางคริสตจักรในช่วงเวลานั้นนะคะจากพระธรรมที่เราได้อ่านพี่น้องเราได้เห็นถึงพระสัญญาที่ล้ำค่าที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเราทุกคนก็คือการที่พระองค์ทรงเรียกแล้วก็การที่พระองค์เลือกเราให้ได้รับความรอดวันนี้พระเจ้าได้ประทานความรักอันยิ่งใหญ่ให้กับเราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์มากกว่าการที่พระองค์ทรงมีความรักให้กับเราเต็มไปด้วยพระคุณและความรักที่ไร้เงื่อนไขแล้วพระเจ้าของเรายังเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ ทรงเป็นพระเจ้าที่มีความสามารถในการทำสิ่งซึ่งพระองค์ทรงสัญญานั้นให้เกิดขึ้นพี่น้องวันนี้เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเราจึงสามารถมั่นใจในสิ่งที่พระองค์ได้สัญญา และมากไปกว่านั้นเรายังสามารถวางใจในพระเจ้าองค์นี้ได้พระเจ้าได้บอกกับเราว่าพระเจ้าให้เราจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับเราพี่น้องพระองค์ไม่ได้ให้ทุกอย่างเพื่อเราจะบริบูรณ์ทางด้านร่างกายเท่านั้นแต่พระองค์ได้ประทานทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเองค่ะ เราต่างรู้อยู่แล้วว่าเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ แต่เมื่อเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อแล้ว เราจะต้องบังเกิดใหม่ ภาพของการบังเกิดใหม่ที่พระคำข้อนี้ให้กับเรา ก็คือการที่เราสร้างคุณลักษณะของพระเจ้า การที่เรายอม ให้สิ่งเก่าๆที่เป็นตัวเก่าคุณลักษณะเก่าๆในชีวิตของเรานั้นล่วงไป และให้พระเจ้าสร้างคุณลักษณะของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา พี่น้องวันนี้เราจึงต้องพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่จะมีชัยชนะเหนือนิสัยเก่า เหนือความบาปในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะเติบโตอย่างแข็งแรงในทางของพระเจ้า ในพระคำข้อนี้ได้บอกว่าให้เราจงพยายามทุกวิถีทาง นะคะ ในข้อเดียวกันแต่ในอีกเวอร์ชันหนึ่งบอกว่าจงอุตส่าห์จนสุดกำลัง ภาพนี้กำลังเล็งถึงภาพของการต่อสู้ วันนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในวันเดียว แต่เราต้องภาคเพียรแล้วก็ บ่มเพาะคุณลักษณะเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พี่น้องเพื่อที่เราเองจะ ไม่หลงไปจากทางของพระเจ้า หลายครั้งเมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็อาจจะ มองไปที่สถานการณ์เหล่านั้น แล้วก็เลือกที่จะท้อถอย เลือกที่จะล้มลง เลือกที่จะอยู่ในความอ่อนแอเหล่านั้น พี่น้องแต่ว่า แท้ที่จริงแล้วพระเจ้าบอกว่าให้เราหันกลับมาสำรวจชีวิตของเรา ทุกสิ่งที่พระองค์อนุญาตให้เกิดขึ้น ล้วนเป็นสิ่งที่ดี และในสถานการณ์เหล่านั้น พระองค์สามารถทำทุกสิ่งให้เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่พระองค์ต้องการคือพระเจ้าต้องการสร้างคุณลักษณะชีวิต มากขึ้นในชีวิตของเรา ซึ่งในพระคำข้อนี้ได้บอกไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการบังคับตน ความรู้ในพระวจนะ ความอดทนบักบั่น ความรัก หรือความดีงามของพระเจ้า ค่ะพี่น้องสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ อาจารย์เปโตรได้หนุนใจให้เราเพิ่มเติมเข้าไป ในความเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้เราไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิต อยากให้เราต่อสู้ แม้เราล้มลง ขอให้เราลุกขึ้นค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราได้แข็งแรง ในพระคำบอกว่าให้เราขวนขวายมากยิ่งขึ้นที่จะประพฤติตน ในทางซึ่งแสดงว่าพระเจ้าทรงเรียก แล้วถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่มีวันล้มลง พี่น้องวันนี้เราเดินกับพระเจ้าเพราะเราอยากจะไปจนถึงสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมไปยัง ชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดมอบให้กับเราไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ให้เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เราจะไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อสู้ เราจะมีชัยชนะ และมารจะไม่สามารถล่อลวงในชีวิตของเราได้อีก พี่น้องวันนี้ให้เรากลับมาใคร่ครวญในชีวิตของเราด้วยกันดีไหมคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถ ควบคุมอารมณ์ของเราได้ดี ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วย ให้เราตั้งเป้าหมายที่เราจะบังคับตน ที่เราจะสร้างคุณลักษณะของพระเจ้าขึ้น ถ้าวันนี้ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าเรายังไม่ได้มีความอดทนบากบั่น ให้เราตั้งใจที่จะสร้าง ให้เราตั้งใจที่จะ ต่อสู้และให้ ให้เราภาคเพียรที่จะมีความอดทนบากบั่นมากขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าวันนี้เรายังรักไม่พอ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วย ให้เราเติบโตขึ้นในความรัก เพื่อที่ชีวิตของเราจะถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยกันค่ะ เวลานี้ให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าในเวลานี้ พระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานความรอด และพระสัญญาของพระองค์ให้กับชีวิตของเรา พระเจ้าวันนี้เราปรารถนาจะให้พระองค์ทรงสร้างเราจากภายใน เพราะเรารู้ว่าความรอดนั้นเป็นสิ่งที่เราจะฉกฉวยไว้ และต่อสู้ไปจนถึงวันที่พระองค์ได้จัดเตรียม พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดประทานกำลัง ขอฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้น ประทานให้ชีวิตของเราเองนั้นจะเติบโตขึ้น พระเจ้าวันนี้เรารู้ว่าเรายังไม่สมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะมีชัยชนะ เหนือนิสัยเก่า เหนือความบาป เหนืออารมณ์ เหนือความคิดและค่านิยมของโลก พระเจ้าเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติต่อพระเจ้า เพื่อที่ทุกๆวันที่เราก้าวไปนั้นพระเจ้าเราจะ เป็นบุรุษและสตรีแห่งชัยชนะ ขอพระเจ้าทรงโปรดใส่ใจแห่งการเป็นนักสู้ให้กับเรา และขอพระเจ้าทรงโปรดจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับชีวิตของเราด้วย เราจึงขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ